สวัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิวกางเกงปีกนกสีเหลืองที่จะเข้าวันที่ 11 มกรานี้นะครับผมก็อาทิตย์หน้าแล้วมาพร้อมกับ skin ปืน MP5 Evo นั่นเองครับตอนนี้มาเป็นในตู้ 8 ทีนะครับผมมีอีกหนึ่งอย่างที่มาคือมินิอูซี่นั่นเองครับมาพร้อมกับปืนน้อยนี่เองใครที่อยากจับอยากจองนะเหมาตู้ 1,582 เพชรเท่านั้นนะครับผมถ้าน้องๆครบเวล 7 ในของปืนใช่ไหมน้องจะได้ท่าทางนี้ด้วยนะครับ เนี่ยกางเกงปีกนกอ่ะจะเป็นยังไงเราไปดูกันเลยครับพี่จะลองเล่นให้ดูนะครับปะ และพี่จะขี่เรือท้องให้ดูด้วยน้องเย็ดแค่ขี่เรือท้อง นี่ <laughs> เรามาพร้อมกับเรือท้องที่พี่ท็อปสุ่มเมื่อกี้นะ สุ่มไปแค่ไม่ถึง 10,000 เพชรพี่ท็อปได้แล้วโอ้ดวงดีที่สุดในโลกแล้วเมื่อกี้เย้เรือท้องไม่ได้ไม่คิดไม่ฝันว่าเต็งจะได้ขี่เรือท้องนะเนี่ยอ่ะลงไหนดีอ่ะแล้วเราขี่นานได้ไหมอ่ะยังไม่อยากลงเลยต้องคืออวดเขา โหเรือท้องแม่งน่าขี่ในน้ำได้เนาะถ้าวิ่งด้วยขี่เรือไปด้วยก็วิ่งโคตรเท่เลย พอดูเอฟเฟกต์นะมันมีเอฟเฟกต์นี่เอฟเฟกต์รองเท้าไหมเวลากระโดดปุ๊บเอฟเฟกต์มันจะลอยเห็นปะ เออเนี่ยแม่งโคตรตึงอ่ะเป็นกางเกงปีกนกตัวแรกที่มีเอฟเฟกต์นั่นเองครับ กิจกรรมมาแบบไหนหรอเราสามารถเลือกว่าจะเอากางเกงแบบไหนครับ อุ้ยตัว ดาว เราก็สามารถเลือกกางเกงที่ต้องการนะครับเพื่อหมุนรับนั่นเองครับไม่ต้องเก็บโทเค็นเลยครับ เหมือนกิจกรรมก่อนๆที่เอาโทเค็นไปแลกอ่ะอันนี้ไม่ต้องเก็บโทเค็นนะ เซิร์ฟไหนเซิร์ฟไทยน้อง กางเกงปีกนกพี่มารีวิวไง ปีกนกเข้าวันไหนครับวันที่11นี้ครับวันที่11นี้ ตัวก็ พี่ฝึกเล่นคอมเด้อไม่ต้องอะไรมากเดี๋ยวเก่งๆกลางๆอยู่เลย
Okay.
พี่ไม่มีปักธงพี่ก็รอปักธงอยู่เนี่ย โดนน้าเฉยเลย ถ้ามีปักธงคงปัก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 อวดไปนานแล้วตอนนี้มันไม่มีไงรอปักธงมาอยู่เนี่ย เฮ้ย จะไปตายนะมีเหรียญไหมพี่จะไปตาย อยากร้อยขึ้นมาใหม่วะ พี่มาเก็บศพตัวเอง มีกับระเบิดไหมเหยียบกับระเบิดตัวเองตายเดียวอ่ะ เนี่ยกับระเบิดนี่ ตายเลย น้องชุบพี่ได้ไหมอ่ะไม่ตายอ่ะ ให้บอดยิงพี่ให้บอดยิงพี่ตายเลยยิงตายดิ ยิงดิ บอดมันอะไรเนี่ย พี่อยากตายเอาจริงนะน้องไปชุบยืนวงเลยแล้วพี่จะไปเกิดใหม่ ไปวงไปเกิดเลย พี่จะตายพี่อยากตายเพราะอยากบินใหม่ โอเค ไม่ต้องเกิดพีค มา อ๋อ เขาโทรมาทำไมน่ะ เย้นี่เรือทองแล้วแบบเราไม่อยากลงเลยอะไม่ลงได้ไหมอะลอยอยู่บนอากาศตลอดเวลาอย่างเงี้ยเนาะ นี่เกงปีกนกสีเหลืองสีทองกับเรือสีทองโคตรเข้ากันแล้วก็ใส่กล้ามทองอีกน้องต่อไปต้องใส่หัวเหลืองแล้วมั้งเนี่ย ไม่โคตรตึง พี่ตายอีกรอบนึงได้ไหมไปช่วยพี่อีกรอบนี้อยากบินอีกรอบ ว่าจะเติมเพชรเอ้าเติมเพิ่มอีกแล้วเหรอ เพิ่งเติมไปเมื่อกี้ไม่ใช่เหรอเอาบอทยิงดิ ยิงยิงยิงบอทยิงดิเอ้า ใครก็ช่างฆ่าบอทที่น่าสงสารจริงๆเลย นอกจากกางเกงปีกนกที่มาแล้วนะสีทองใช่ไหมยังมี ice wall สีทองมาด้วยพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่า ice wall สีทองเป็นยังไงหรือว่าเป็น ice wall สีทองแบบพี่ท็อปเปล่าเนี่ยไม่รู้ว่ามันเป็น ice wall ลายพยัคฆ์อันเนี้ยพี่ไม่แน่ใจนะว่า ice wall อันเนี้ยที่จะมาเป็นสีทองเป็นแบบไหนนะ ก็ต้องรอดูกันไปนะครับผมว่าสีทองเป็นยังไงแต่อันนี้เป็น ice wall ของ d t แทอ่ะเนี่ย เป็นโค้ดของ d t แทนะน้องๆสามารถไปใช้ได้นะใช้โค้ดพี่ท็อปได้นะสวยไม่มีคนเลยหรือเหมือนไม่มีคนเลยเราก็สามารถแอคเรือทองให้บอทดูอะไรเงี้ยนะ ตั้งชื่อคลิปไป แอคเรือทองให้เด็กให้บอทมันดู ส่วนมากก็หมดกันเป็นแสนทั้งนั้นแหละหลักหมื่นก็ไม่รู้ว่าใครได้มั่งไงไม่รู้ว่าใครได้บ้าง ดูเลยท้อว่ะ โอ๊ย ชนะแบบงงๆนี่โคตรตึงครับนี่เราก็เก็บโบย่าไปกับ ปืน MP5 ก็ต้องจัดอะ เหมาตู้นิดเดียวเองน้องไปตายใหม่หน่อยพี่ไม่ทันเล่า ถ้ามันขี่หน้าล็อบบี้ได้นะพี่คงอวดไปแล้วน้อง ขี่โชว์ที่หน้าล็อบบี้แม่งเลยโอเคครับถ้าน้องๆอยากได้นะวันที่11นี้มาแน่นอนครับสำหรับกางเกงปีกนกนี้นะครับผมนี่โคตรเท่ใส่กับกล้ามท้องแม่งโคตรตึงอ่ะมันเป็นตัวแรกนะครับที่มีเอฟเฟกต์ยังไงก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย โอเคครับทุกคน